เขาเอาเงินมาให้อยู่ห้องแล้วบ่ฮู้ว่าเขาถูกเลข
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคสิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณพ่อไมค่ะ คุณพ่อไมเพิ่นฝันเห็นงูเหลือมใหญ่ค่ะท่านผู้ชม งูเหลือมใหญ่เพิ่นให้เมียเพิ่นอุ้มขึ้นมาค่ะ งูเหลือมใหญ่นี่ก็บ่กัดเดะค่ะท่านผู้ชมก็ให้อุ้มค่ะก็เลื้อยพันแขนเมียเพิ่นอยู่ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณพ่อไมนี่กับงูเหลือมนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใดสิได้โตดีโตเด็ดตัวใดมาฝากท่านผู้ชมกันแหน่ ณ ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่กับพ่อไมแล้วค่ะก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อไมพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้าไม้
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงไม้
ครับผม
สวัสดีค่ะพ่อไมค่ะ
ค่ะได้ยินว่าน้าไม้นี่ฝันเนาะค่ะก็ให้ทีมงานมาติดตามความฝันของน้าไม้ค่ะสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแบบใดเนาะค่ะก็เล่าสู่ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้ย ฝันว่าไอ้ไปกับเมียล่ะ ไปบัดนี้ก็ไปง้างปีกไม้นั่นสั่นออกบัดนี้ว่าสิเอากระปูบาดไปพ้องูใหญ่
ค่ะ
บัดนี้เมียบอกเมียว่าบ่ให้จับเมียก็ไปจับกำขึ้นมามันก็บ่เพิ่นงูตัวนั้นก็บ่เฮ็ดอิหยังเพิ่นเดะ
ค่ะ
มันก็รวยลายไหลนำแขนเพิ่นนั่นล่ะงูตัวนั้นน่ะ
ค่ะตัวใหญ่บ่คะ
งูใหญ่งูใหญ่ส่ำแข้งนี่แหละเป็นงูเหลือมใหญ่
โอ้ ค่ะเป็นงูเหลือมใหญ่เนาะค่ะ
ก็อ้าปากเอ่อมันก็อ้าปากใส่อยู่แต่ว่ามันบ่กัดบ่หยัง
ค่ะ
งูตัวนั้นน่ะเออ
ยัง
ค่ะ จั่งใดต่อคะบัดนี้
บัดนี้ออกจากหั้นมาเพิ่นก็พาไปอันนั้นไปปลูกเพิ่นว่าสิไปปลูกปอปลูกปอนำไร่เก่าเขาที่เขาปลูกแล้วมันมันว่างหลายเพิ่นเพิ่นพาไปเฮ็ดนั่นนะว่าจะเลยว่าสิไปเฮ็ดอิหยังของเก่าเขาว่าไปเฮ็ดของเก่านี่ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
เออมันสิมาตัวเก่าก็บ่จักแล้วเลขก็ได้เนาะ
สิมาตัวเก่าบ่จักเนาะ
อือแต่ว่าเบิ่งนำขันน้ำมนต์นำอั่นเพิ่นว่าหั้นก็มันมีอยู่สองศูนย์กับเจ็ดหกนั่นแหล้วว่าหั้น
อืม
ค่ะ
ขันน้ำมนต์ที่เอาเพิ่นเบิ่งเอามาให้เบิ่งว่าหั้นนี่
ค่ะ
มันสิมาเจ็ดหกตัวเก่าบ่เด้อว่า
ค่ะ
บัดนี้คุณพ่อมักนี่มักตัวใดคะ
เอออืม มักสองศูนย์นี่ล่ะกับเจ็ดหกนี่ล่ะ
มักสองศูนย์กับเจ็ดหกตัวเก่าเนาะค่ะ
อืม ตัวเก่านี่ล่ะ
ค่ะ บัดนี้คุณ
ว่าหั้นมันก็บ่เข้าดอกว่าหั้นมันเข้ามันเข้าอย่างละตัวข้างล่างก็เข้าตัวหนึ่งข้างข้างเทิงก็เข้าตัวหนึ่ง <laughs>
ค่ะ
ว่าแปดสี่สี่แปดมาออกแปดสองบ่ว่าหั้น
ค่ะ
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 <coughs>
บัดนี้เห็นงูนั่นงูจักตัวคะ
งูตัวเดียว
งูตัวเดียวเนาะค่ะ
แต่ว่าใหญ่ส่ำแข้งนี่ล่ะ งูตัวนั้นอ้วนอ้วน งูตัวนั้นน่ะ
มะ มันเป็นงูหยัง
งูเหลือม
งูเหลือมเนาะ
เป็นงูเหลือมใหญ่ บัดก็เอาปีกไม้ไปกบไว้คือเก่า เอาเพิ่นไว้คือเก่า ปีกไม้ไปกบไว้คือเก่าเพิ่น มันก็นอนอยู่หั้นล่ะ บ่ บ่ออกไปไส อยู่ อยู่หม้องเก่า
เพิ่นขดอยู่หรือว่าเพิ่นนอน
เพิ่นขด
ยาว
ขดอยู่
โอ้เพิ่นขดอยู่
เพิ่นเอาวางไว้แล้วเพิ่นก็ไปขดลงคือเก่า เพิ่นก็เอาปีกไม้ทับไว้
ค่ะ
อา อยู่หม้องเก่านี่เด้อบาดนี้ว่าบ่เอาไปไสดอกว่าซั้น บ่เฮ็ดหยังดอกว่าซั้นดอก
ค่ะ
บัดก็ออกมาเลยบาดนี้ นั่นแหละ
หลักๆลุงฝันเห็นงูนี่สิมักเป็นเลขตัวใดค่ะ
เลขสองแหล้วงู
น้ำงูของลุงเนาะ
น้ำงูเดะ
เป็นเลขสองแม่นบ่ค่ะ
ก็เป็นเลขสอง
ลุงเพิ่นก็สิมั่นใจเนาะค่ะงูงูน้ำของเพิ่นเป็นเลขสองแต่ว่าลุงมักอันคือมักตัวใดสิเอาตัวใดมาใส่
ก็เอา เอา เอาศูนย์ตั่วมาใส่
เอาศูนย์มาใส่เนาะค่ะ
เอาศูนย์มาใส่ สองศูนย์ศูนย์สองไปซั้นติ
สองศูนย์ศูนย์สอง
อืม
ค่ะ
ถ้าสามตัวลุงจะเอาหยังใส่อีก
สามตัวก็สามตัวก็เอา เอาสี่ใส่
เอาสี่ใส่
สี่สองศูนย์ไปซั้นติ
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
อือ
สี่นี่ลุงก็มักเป็นบ่
สี่นี่ก็มัก เพราะว่าผู้หญิง ผู้หญิงอันนี้ก็เป็นสี่เดะ ผู้หญิงตีเป็นสี่นั่นนะ
ค่ะ
ก็เลยไอ้งูตีเป็นสอง
งูตีเป็นสอง
เออ
ผู้หญิงตีเป็นสี่
ตีเป็นสี่ก็เลยสิเอาสี่สองศูนย์ไปซั้นนะ
สี่สองศูนย์
อืม
ค่ะ
ปก
เพราะว่า
คุณลุงเพิ่นฝันเนาะค่ะ
งูนี่ก็สิคดแม่นบ่
งูมันขดอยู่
คดเป็นวงกลมเนาะค่ะ
อืม
ปกตินี่เคยฝันเห็นงูบ่คะคุณพ่อ
ก็ฝันเห็นอยู่เรื่อยอยู่เดะ แต่ว่ามันก็โดนแล้วล่ะ
ค่ะ
<coughs> ก็ ก็ตีเป็นสองมันก็เข้าอยู่เรื่อยเดะล่ะ
เขาเป่าบ่ค่ะ
มันเข้าเป้ามันนะ
โอ้ลุงเพิ่นเขาเป่า
ค่ะ
อืม
แล้วค่ะงู
แต่ว่าคืออยู่กรุงเทพนั่นก็ตี ก็ตีเป็นสอง อั่น หมู่เพิ่นตีว่าตีเป็นเจ็ด บางคนก็ตีเป็นเก้าจั่งซี้นะ
ค่ะ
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 บัดนี้มัน มันก็มาเข้าอยู่ มันมาเข้าสองของ ของลุงเดะล่ะบัดนี้
ค่ะ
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 อืม
บัดนี้ คุณลุงก็คิดว่าเลขนี่น่าสิอยู่หม้องเก่าแท้ล่ะแม่นบ่ครับ
อยู่นี่แหล้ว อยู่หม้องเก่าบ่ไปไสวนเวียนบ่
เพราะว่างูเอาไปไว้หม้องเก่าเพิ่นก็อยู่หม้องเก่า
เอองูเอาไปไว้หม้องเก่านั่นนะ จะได้คิดว่าเลขตัวเก่ามันสิมาอีกนั่นแหละเดี๋ยวนี้เออ
ตัวเก่าก็สินำมาเนาะลุลุงเนาะ
มันสิ จักสิมาข้างล่างจักสิมาข้างเทิงแหล้วว่าซั้นซะ
ค่ะ
ไอ้ ไอ้ตัวเจ็ดหกนี่
เจ็ดหกนี่มาแต่ไสคะคุณลุง
เจ็ดหกนี่ก็เบิ่งในขันน้ำมนต์นำเพิ่นว่างหั้นนี่ล่ะ
เพิ่นเอามา
อ๋อ
อืม
จากพระอาจารย์ดังแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพิ่นเอามาแต่ขันน้ำมนต์เพิ่นเอามาแต่วัดดังเนาะค่ะ พระอาจารย์ดัง
อืม แต่ว่าเบิ่งนำเพิ่นว่ามันเป็นเลขเจ็ดกับเลขหกว่าซั้นดอก
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันของคุณพ่อมัยค่ะ
ครับ
คุณพ่อมัยเพิ่นก็ฝันเห็นงูใหญ่ค่ะว่า
บ่ได้มีโชคมีลาภนำกัน
แม่นค่ะ
<chuckles> เอาไปพิจารณากันเบิ่ง
ก็ โชคใหญ่คักคักล่ะค่ะคุณพ่อ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นงูเหลือมใหญ่เนาะ
<chuckles> แม่น
งูเหลือมนี่ก็สิบ่แม่นสีทองทองซั้นบ่คุณพ่อ
พู้นแหล้วมันออกมันทองลายลาย
ค่ะ
ทองดำ
ค่ะ
งามงูตัวนั้นใหญ่อ้วน อืม
เป็นงูงาม
งูงาม
ลุง ลุงเพิ่นก็ฟันสองเนาะค่ะงู
อืม
ถูกเป๊ะทุกงวดถ้าเพิ่นฝันเห็นงูสองมาเพิ่นว่า
สองมาล่ะ
ค่ะ ความฝันของคุณพ่อนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ครับ ก็มีเท่านี้ล่ะครับ อือ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อมัยหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวัทางความฝัน
ว้าย คร บ
มาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชม มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อมัยค่ะ คุณพ่อมัยเพิ่นก็ฝันเห็นงูเหลือมใหญ่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นได้ไปงัดปีกไม้ค่ะ ไปเปิดปีกไม้ออกผัดพ้องูเหลือมใหญ่โตบักใหญ่ค่ะ เมียเพิ่นก็เลยได้ไปจับออก ไปไปจับขึ้นมาค่ะ งูเหลือมก็พันอยู่แขนเมียเพิ่นค่ะ แต่ว่าก็อ้าปากใส่อยู่ค่ะ แต่ว่าหากบ่ได้เฮ็ดหยัง บัดนี้เมียเพิ่นก็เลยเอาวางไว้หม้องเก่าค่ะ คุณพ่อมัยเพิ่นก็เลยเอาปีกไม้น่ะปิดไว้คือเก่าค่ะ ตัวเลขที่คุณพ่อมัยเพิ่นแปลเนาะค่ะ ก็คือ สี่สองศูนย์ สองศูนย์ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นเลขในขันน้ำมนต์มาจากวัดดังค่ะ เจ็ดหก งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับความฝันของคุณพ่อมัยกันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝาก ชื่อเสียงนุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ